สวัสดีครับเพื่อนท้องถิ่นทุกคนนะครับ แต่เดิมนะครับคลิปที่แล้วผมได้ทำการ นะครับอธิบายวิธีการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ซึ่งวิธีการถ่ายโอนข้อมูลนั้นนะครับ เราใช้จากโปรแกรมกรมในการถ่ายโอนข้อมูลนั้นนะครับ แต่ติดปัญหาว่าบางท่านนะครับถ่ายโอนไปแล้วก็ไม่ไป นะครับ ติดปัญหาตรงนี้เราจึง ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ท่านนะครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับที่ท่านต้องการถ่ายโอนข้อมูล นะครับ วิธีการถ่ายโอนข้อมูลนั้น ถ้าเราถ่ายโอนแบบปกติ นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ก็เป็นปี 2565 นะครับ เมื่อเราถ่ายโอนปกติแล้วนะครับ ข้อมูลนั้นจะไม่แสดงภาพขึ้นมาให้ท่านเห็นนะมาดูตัวอย่างนะครับ รูปภาพที่ท่านมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่แสดงขึ้นมานะครับ ก็จะไม่มีรูปปรากฏ อันนี้เกิดนะครับ เป็นเรื่องที่ การถ่ายโอนของโปรแกรมปกตินะครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีโปรแกรมมาช่วยท่านเพื่อให้ท่านนะครับ สามารถที่จะถ่ายโอน รูปภาพมาได้นะครับ เราจึงมีโปรแกรมเขียนโปรแกรมขึ้นมาช่วยท่านนะครับ ในการถ่ายโอนปกติจากปกติเพิ่มขึ้นนะ โดยนะครับเราจะช่วยท่านในการทำตรงนี้นะครับ วิธีการท่านก็คือนะครับ ให้ท่าน ส่งข้อมูลนะครับ ไฟล์สำรองข้อมูลของท่านมา โดยท่านนะครับ ใส่ชื่อจังหวัดตำบลอำเภอนะครับ แล้วก็ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะครับ เพื่อทำการที่จะ ส่งข้อมูลมาให้เรา เมื่อท่านสร้างโฟลเดอร์มาเรียบร้อยนะครับ ท่านก็ทำการสำรองข้อมูลครับ วิธีการสำรองข้อมูลคือไปคลิกตรงรูปไอคอน ltax เวอร์ชัน4นะครับ คลิกขึ้นมา แล้วก็ทำการสำรองข้อมูลนะครับ กดสำรองข้อมูลตรงนี้นะครับ เมื่อสำรองข้อมูลเรียบร้อย จด ดูให้ดีว่า ตรงนี้นะครับก็คือเลขที่ตัวสำรองข้อมูล ซึ่งการสำรองข้อมูลจะอยู่ในไดรฟ์ C ltax 4 Backup นะครับ ท่านก็ไปนำโฟลเดอร์ ไฟล์ที่ท่านสำรองข้อมูลนะครับ ปัจจุบันล่าสุดนะครับ มาไว้ในโฟลเดอร์ที่ท่านสร้างขึ้นมา โดยโฟลเดอร์นี้จะต้องมีชื่อ ตำบลอำเภอ และก็จังหวัดนะครับ ผมจะไปเอามาให้ท่านดูนะครับ ก็คือไปทำการเอาโฟลเดอร์ที่ท่านสำรองข้อมูลล่าสุดนะครับ อยู่ในไดรฟ์ C ltax 4 Backup นะครับ ข้อมูลล่าสุดที่ท่านสำรองข้อมูลครับ นะครับ ก็ Copy นะครับ ไว้ในโฟลเดอร์ที่ เราสร้างขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ทำการบีบไฟล์ข้อมูลก่อนนะครับ บีบไฟล์ข้อมูลเพื่อ จะทำการส่งนะครับ จะทำการส่งไปให้เรา เมื่อไฟล์ข้อมูลที่ท่านบีบเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมีชื่ออบต.ท่านนะครับ แล้วก็ชื่ออำเภอจังหวัดของท่านเรียบร้อยนะครับทำการส่งไลน์มาให้เราตามลิงก์ที่ผมแนบไว้ใน เฟซนี้นะครับว่าเป็นลิงก์อะไรนะครับ ท่านก็ส่งลิงก์ตรงนั้นเข้ามาในไลน์กลุ่มนะครับ แล้วเราจะแปลงให้ท่าน แล้วก็จะส่งคืนกลับไปให้ท่านนะครับ เมื่อท่านได้ลิงก์กลับไปแล้วนะครับ ได้ข้อมูลกลับไปแล้ว เดี๋ยวผมจะส่งวิดีโอตามไปให้นะครับ วิธีการว่าเราจะทำอย่างไรในการเมื่อได้ข้อมูลไปแล้วนะครับ ท่านก็สามารถส่งไลน์ตรงนี้มาให้ในไลน์กลุ่มเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ